บ้านชั้นเดียวสวยๆเลียบวารีหนองจอกมาแล้วจ้า วันนี้ฝนพามาชมหมู่บ้านพิบูลย์ทรัพย์ค่ะ เป็นบ้านชั้นเดียวที่เราตกแต่งให้ใหม่สวยพร้อมอยู่ สไตล์ไม่เหมือนใครแน่นอน หลังนี้มีเนื้อที่ 38 ตารางวา เป็นรูปแบบ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ ตัวบ้านเราก็ตกแต่งให้ใหม่สวยพร้อมอยู่ หน้าบ้านก็มีมุมนั่งเล่นให้ด้วยนะคะ แล้วก็หลังนี้เองเรายังหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ตกบ่ายสามารถนั่งรับลมเย็นๆหน้าบ้านนั่งเล่นหน้าบ้านเราได้เลย เรามีมุมจัดสวนสวยๆไว้ให้พร้อมค่ะ ส่วนภายในตัวบ้านเราก็ตกแต่งฝ้าไฟนะคะ ให้สวยมาก ห้องนอนใหญ่ค่อนข้างกว้างขวางค่ะ ได้เป็นห้องนอนและห้องเสื้อผ้าได้เลยนะคะ หลังนี้มีขนาด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ เรทการผ่อนคร่าวๆก็ประมาณหมื่นต้นๆนะคะ ขึ้นอยู่กับอายุผู้กู้และดอกเบี้ยณปัจจุบัน ฝนดูแลด้านสินเชื่อให้ฟรีด้วยค่ะ สามารถกู้ได้สูงสุดถึง 40 ปีนะคะและกู้ร่วมได้ถึง 3 ท่าน ท่านใดสนใจหลังนี้อยากพีวงเงินสอบถามรายการเรื่องสินเชื่อ สามารถนัดชมบ้านหรือสอบถามทาง inbox กันมาได้เลยนะคะ และทำเลหลังนี้เองนะคะ ยังห่างจากถนนเลียบวารีประมาณ 1.5 กิโล ใกล้ตลาดหนองจอก ตลาดนัดเลียบวารี และโรงเรียนมัธยมประถมอีกมากมายเลย หากใครกำลังมองหาบ้านชั้นเดียว 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ฝนฝากหมู่บ้านพิบูลย์ทรัพย์เลียบวารี 27 หนองจอกไว้ด้วยค่ะ